อธิบายนะครับ การปฐมพยาบาลนะครับ ที่เกิดจากการเล่นกีฬานะครับ ฟกช้ำนะครับแล้วก็ปฏิบัติวิธีนะครับการปฐมพยาบาลนะครับแบบ ฟกช้ำตะคริวแล้วก็มีบาดแผลนะครับแล้วสุดท้ายข้อที่สามครับเห็นความสำคัญของการปฐมพยาบาลนะครับอุบัติเหตุที่เกิดจากการเล่นกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นตะคริวฟกช้ำแล้วก็ มีบาดแผลนะครับ เวลาเธอเล่นกีฬาแล้วมีแผลถลอกตรงหัวเข่าตรงแขนตรงขาเนี่ยเป็นเพราะอะไร สาเหตุของมันคือ อ่ะโดนรองเท้าสตั๊ดเพื่อนเหยียบถูกไม่ถูกถูกนะลูกครูอยากถามนักเรียนนะครับว่า ทั้งสามรูปแบบเนี่ย ที่แตกต่างจากคนอื่นคือ การเป็น เพราะว่าเป็นตะคริวต้องประคบด้วยอะไร อ่าประคบด้วยร้อนอย่าประคบเย็นถ้าประคบเย็นหนูกล้ามเนื้อหนูจะ หดตัวใช่ไหมลูกจากกล้ามเนื้อจะยืดก็กลายมาเป็นหดเพื่อให้ เลือดที่มันจับตัวอยู่เนี่ยละลาย เห็นไหมเธอสังเกตหัวโนเวลาหัวโนถ้าเราประคบเย็นมันจะไม่ดับแรกน้ำสะอาด ล้างก่อนลูกนะล้างนะ เดี๋ยวหนูล้างจริงลูกครูมีฐานรองนะเดี๋ยวให้หนูล้างจริงปฏิบัติจริงนะล้างเสร็จปุ๊บ อ่ะสำลีนะลูกเช็ดนะเช็ดให้แห้งนะลูก ขั้นตอนนี้จะแสบหน่อยนึงนะครับเขาก็จะเช็ดเอาน้ำพวกฝุ่นเอาน้ำอะไรออกให้หมด น้ำเหลืองของเราออกสุดท้ายจะเป็นน้ำเกลือลูกแต่เปลี่ยนสำลีนะเปลี่ยนสำลีออกนะครับเปลี่ยนสำลีสมมติอันเนี้ยเปลี่ยนละนะครับครูใช้น้ำเกลือ น้ำเกลือนี่จะเอาลงตรงไหน อ่ะตรงมันแผลเลยใช่ไหมลูกอ่ามันจะแสบไหมไม่นะครับไม่นะอ่าเช็ดให้สะอาด สุดท้าย เราจะมาลงด้วย แอลกอฮอล์เทเลยไหม โอ้โหเทตายร้องไห้ตายนะต้นกล้าเพราะมันอะไรลูก อ่ามันแสบเช็ดบริเวณรอบปัดออกนะลูกอะไรยาอะไรลูก อ่ายาเหลืองหรืออะไรนะ อ่าอันเนี้ยใส่ตรงแผลสดได้นะลูกใส่เช็ดตรงแผลสดได้นะครับ สมมติเป็นตะคริวที่ขาเอาข้างเดียวเป็นตะคริวที่ขานะลูกนะ ให้ให้เขาเนี่ยเหยียดตึงอย่าให้เท้างอนะลูกแล้วกดบริเวณไหนช่วยคุณครูตอบหน่อย บริเวณไหนลูกอ่าบริเวณเท้าเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยอะไร ยืดหรือตึงเออถูกต้องยืดหรือตึงนั่นแหละลูกกดลงไปกดลงไปอย่างนี้นะลูกนะ เมื่อ กดลงไปพอประมาณนะครับใช้น้ำร้อนหรือถุงน้ำร้อนเนี่ยสีแดงเนี่ยลูกนะประคบไว้ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันยืดหรือ คลายเข้าใจไหมลูกใช้ผ้าพันนะลูก พัน ทำไมครูถึงใช้ผ้าพันก่อน
ตึงแล้วตา
เพราะว่าถ้าหนูเจอน้ำแข็งอย่างเงี้ย นะครับมันเย็นนะครับ มันเย็นเกินนะครับกล้ามเนื้อจะชา ก็พัน พันบาดแผลที่เจ็บนะลูกนะ พันที่เจ็บที่จริงมันจะมีเทคนิคการพันอีกมันจะสวยนะ อ่ะสุดท้ายครูก็เอาเนี้ยน้ำแข็งเนี่ยประคบ ตรงบาดแผลที่ช้ำ ที่
ทำไง อันนี้
โดนัทเลยอ่ะ
อ่าช่วยกันไปลูกอ่าหัวโนนะครูสอนมาแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสรุป แต่ละกลุ่มต้องได้ปฏิบัติแล้วก็แต่ละกลุ่มต้องได้วิธี
มันทำได้ก่อน
พอพอแล้วลูกอ่าเดี๋ยว ต่อไป อ่าเห็นไหมเออนั่นแหละเออเออ อ๋อ เออนั่นแหละโอ้เป็นหมอได้นะเนี่ยเออ
ระวัง
เออโอเคล้างดีๆเออ
เย็นแหละ
เออ พันดีๆลูกพันดีๆนั่นแหละเออ เออ นั่นแหละเออพันให้แน่น ผ้าชุบน้ำอุ่นนะประคบไป
เย็นเจี๊ยบเลย
สี่ลูก
น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นครับ เร็วๆหน่อยหมอลูกค้าต่อคิวกัน
ไป เอาเลย
เพื่อกระตุ้นการไหล เวียนของเลือด